สวัสดีค่ะ จ้ะ น้องแต้ว น้องแต้วสวัสดีค่ะ มื้อเลขออก
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เนาะค่ะ น้องแต้ว สรุปให้เอฟซีนะ
บ่ค่อยสบายเด้อค่ะ
เอ้า บ่
บ่ค่อยสบายเด้อค่ะ เอฟซีเอ้ย เสียงอยากแหบแหน่จักหน่อย
บ่ค่ะ โอ้ยเนาะ มื้อนี้เสียงน้องแต้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ มื้อเลขออก เอาเลยน้องแต้ว สรุปด่วนเลยค่ะ ตัวใดแน่ก่อน
ค่ะ สรุปตัวเลขเนาะค่ะ ตัวเลขที่น้องแต้วปล่อยไปแล้วก็วงกลมไปเนาะค่ะ เอาแบบรีบๆ เนาะ
จ้ะ
ค่ะ แต้วปล่อยไปนะ 053
053 ค่ะ
จ้ะ น้องแต้วปล่อยไป 053 590
เดี๋ยวด้วยค่ะ ขออนุญาตเขียนใส่กระดาษใหญ่ๆ เนี่ย
จ้ะ
ของน้องแต้วเด้อ นี่น้องแต้ว
จ้ะ
สรุปวันเลขออกเลยเนาะ เอามื้อสุดท้ายนี่ล่ะ
จ้า
เก่งๆ เลยค่ะ เอา น้องแต้วว่าของน้องแต้วมี 053
053
จ้ะ 053
590 590 นี่คือเลขยาย
อ๋อ เลขยายนี่ 590 เนาะค่ะ
ค่ะ ยายมาบอกหา ตาเซตาจันน่ะบอก 053 ยายมาบอก 590 ข้างล่าง 96
ของยายนี่ 590 คือกะละข้างล่าง 96 เนาะ
จ้า
ของยาย
ตัวเลขที่น้องแต้วมัก ตัวเลขชอบส่วนตัวเนาะค่ะ ก็จะมี 93 73
มี 93 ค่ะ
93 73
73 ค่ะ
78
78 ค่ะ
95 54
95 แล้วก็ 54 เนาะค่ะ
จ้ะ ให้ระวังศูนย์เนาะค่ะ ให้ระวังศูนย์ก็จะมี 09 05 04 เนาะค่ะ
ระวังศูนย์เนาะค่ะ
ค่ะ
ระวังศูนย์ก็มีศูนย์อย่างนั้นก็ 09 05 04 บ่ค่ะ
แม่นค่ะ
ระวังศูนย์ก็มี 09 เนาะค่ะ 05 แล้วก็ 04 เนาะค่ะ
จ้า ตัวเลขก็อย่าว่าหลายตัวเนาะค่ะ เพราะว่าน้องแต้วมีวงกลมให้อยู่เนาะ สำหรับผู้งบน้อย อันส่วนเลขที่เว้าไป ส่วนเลขที่เว้าไปหลายๆ ตัวน่ะก็คือตัวเลขที่แต้วมักซื่อๆ
ค่ะ
แต่ตัววงกลมให้น่ะ แต้ววงกลมให้ 053
อ๋อ เน้นที่ 053 เนาะค่ะ
แล้วก็ 96 95
053 แล้วก็ 96 เนาะค่ะ แล้วก็ 95
05 แล้วก็ 95 แล้วก็เลขระวังศูนย์ก็คือ 05 ตัวเดียวค่ะ
ระวังศูนย์คือ 05 ตัวเดียว อันนี้ขีดเส้นใต้นี่คือตัวเน้นของน้องแต้วเนาะจ้ะเนาะ
แม่นค่ะ สำหรับผู้งบหน่อยเนาะ
ค่ะ
แต่บัดทีนี้สำหรับผู้มีงบก็ตัวที่แต้วบ่ได้ขีดให้ก็ถ้าไปถืกกับตัวเลขผู้ใดก็จั่งซื้อเอาหนักๆ เนาะค่ะ หรือว่าบ่มักตัวเลขเนี่ยก็ซื้อตัวละ 5 บาท 10 บาทไปพอได้ฟัง
จ้ะ
ทุกอย่างก็ขอให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ
จ้ะ ตัวเน้นของน้องแต้วก็มีแค่บ่กี่หางเองนี่หว่าเนาะ 053
มีแค่
จ้ะ
จ้ะ 96 96 95
053 96 กับ 95 แล้วก็ 05 ที่น้องแต้วเน้นให้เนาะจ้ะเนาะ ส่วน 5
ค่ะ แม่นค่ะ
แต่ว่า 590 คุณยายมาให้ตั้งแต่ต่องวดบ่คะ หรือจั่งใด
แม่นค่ะ คุณยายมาให้แต่ต่องวดเลย ลาวว่างวดว่าหั่นน่ะ ลาวมาบอกก่อนสิแจ้งเนาะ ลาวว่าเลขออกแล้ว เลขออกแล้วเด้ พะนะ เลขออก 59 ว่า โอ้ 95 ว่าซั่น มันละออก 94 หนูก็เลยตีให้เอฟซีเพิ่นมาบอก 590 เนาะค่ะ หนูก็เลยตีให้ เพิ่นเลยว่าข้างล่างน่ะออก 96 หนูก็เลยวงกลมให้ 95 เนาะค่ะ ห่ามันสลับกัน
อ๋อ เลขคุณยายเพิ่นสิลดหนึ่งแต้มตลอดเนาะ
แม่นค่ะ ส่วนมากเพิ่นสิลดหนึ่งแต้มนะ หนูก็เลยกันให้เอฟซีเนาะค่ะ
งวดนั่นบอกแม่ล่าง 68 มันออก 67
ค่ะ
บัดนี้งวด
แม่นค่ะ
งวดนี้บอก 96 ก็เลยลดหนึ่งแต้ม จ้ะ อาจจะเป็น 95 แม่นบ่ค่ะ
จ้ะ 95 97 ก็ได้ค่ะ แต่แต้วก็บ่ได้เขียนให้ 97 ดอก แต่ก็ให้เอฟซีเพิ่นก็พิจารณาเอา เว้าไปหลายก็สิว่าหลายโตเนาะค่ะ
แม่นอยู่ค่ะ คุณยายบอก 96 เลข 9 สิอยู่หลัก 10 แม่นบ่น้องแต้ว
แม่นค่ะ
งวดที่แล้วจำได้บอกแม่ล่างว่า 68 แต่เลขออก 67 คือจะลดตัวนี้ด้วยค่ะ
แม่น
ลดหลักหน่วย
แม่นค่ะ แม่น งวดว่าหันบอกน้องแต้ว 95 ออก 94
บอกน้องแต้ว 95 ออก 94
จ้ะ งวดนี้เพิ่นมาให้ 96 แต้วก็เลยขีดให้ 95
โอ้ เอา เน้นที่ 95 น้องแต้วเนาะ
จ้า
โอ้ ชัดเจนมากๆ ชัดเจนเนาะค่ะ เลขน้องแต้ว
ค่ะ
มื้อนี้สรุปโค้งสุดท้าย พอดี ค่ะ ได้คุยเนาะกัน เลยสิบ่ได้คุยเนาะซั่นเนาะ สิสัมภาษณ์
แต่ว่าเป็นยังบุญได้คุยกัน
เนาะ ได้โชคดีอยู่นะคะ เอฟซีแฟนช่องมีโชคมีลาภ
ก็ขอฝากช่องพี่โจเนาะค่ะ ขอให้เอฟซีเนาะค่ะ ขอให้ช่องพี่โจพารวย แล้วก็ ค่ะ เอฟซีทุกท่านที่รับชมรับฟังอยู่ตอนนี้เนาะค่ะ
ค่ะ
ขอให้ทุกท่านนะเฮงๆ ปังๆ ให้มีโชคมีลาภ ให้มีเงินมีทอง ให้เบิดหนี้เบิดสินนำกันเนาะค่ะ
ค่ะ
ถืกผิดก็อย่าว่ากันทุกอย่าง แต้วเองก็ขอให้เป็นแค่แนวทาง ฝากกดติดตามช่องพี่โจพารวยเนาะค่ะ ต่อไปแต้วก็อาจจะมาออกช่องพี่สาวของแต้วเนาะค่ะ คือช่องพี่โจพารวย เพราะว่า ช่วงว่าหั้นบ่ได้ออกก็คือบ่ค่อยสบาย ทั้งอย่างหนึ่งก็งานก็หลายเนาะค่ะ ก็คงสิมีแต่แม่ล่างเนาะ
จ้ะ
ที่ว่าได้ออก ส่วนมากน้องแต้วบ่ค่อยได้ออกช่องพี่โจของเฮา
ค่ะ
เพราะว่าหยัง ลางเทื่อน้องก็บ่ได้อยู่จั่งซี้นะ ลางเทื่อก็ไปหั้นไปนี่แน่
แม่นอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ท้องพร้อมเนาะ น้องใบบุญจักเดือนแล้วเนาะ ค่ะ ใบบุญเนาะ
7 เดือนกว่าแล้วค่ะ ใกล้แล้ว
ไว้ใกล้แล้วตัวนี้เนาะ
ค่ะ บัดทีนี้มื้อวันที่ 12 ว่าหั้นน้องแต้วไปเนาะค่ะ ไปหาหมอ หมอนัด บัดทีนี้หมอก็แฮ่งบอกเนาะค่ะ ว่าอยากให้คุณแม่นี่ อยากให้น้องแต้วนี่พักผ่อนหลายๆ เพราะว่าความดันเนาะค่ะ ความดันน้องแต้วต่ำแฮง เพิ่นว่านั่น หรืออย่างหนึ่งเพิ่นย้านแบบว่ามีการเสี่ยงที่แบบว่าคลอดก่อนกำหนดแหมค่ะ
จ้ะ
หนูก็เลยว่า โอ้ย ต่อไปนี้ก็เลยอยากขอกำลังใจจากเอฟซีเนาะค่ะ งดดราม่า งดด่า งดว่าเนาะค่ะ ก็ทุกอย่างให้เป็นแนวทางเนาะค่ะ ก็ขอภาวนาเนาะค่ะ ให้เอฟซีน้องแต้วหรือว่าน้องใบบุญของเฮามื้อนี้เนาะค่ะ ให้มีโชคมีลาภกันทุกคน ขอให้ตัวเลขเนาะค่ะ ให้แตกสามตัวตรงเนาะค่ะ ให้ จ้า
ให้ถืกให้เข้าเนาะ เฮงๆ ปังๆ เนาะน้องแต้วเนาะ
จ้า
ให้ร่ำให้รวยสู่ผู้สู่คน เพิ่นก็สิได้ร่วมบุญร่วมทานนำกันเนาะ สร้างบุญไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ สิได้ก็ขอภาวนานี่ล่ะ ให้เอฟซีของน้องแต้วให้ถืกสามตัวตรง สองตัวตรง หรือว่าให้ถืกรางวัลที่ 1 เด้อ เพราะว่าสิได้มีเงินมาเลี้ยงน้องใบบุญซอยกัน
แม่น แม่นอยู่เนาะ
สิได้อันเนี้ยก็ซื้อนมให้น้องใบบุญเฮา
แม่นอยู่ดอกเนาะ โอ้ย ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อน้องแต้ว ที่แบ่งปันแนวทาง
เดี๋ยวนี้เสื้อผ้าน้องก็บ่ทันได้จักชุด บ่ทันได้จักอย่างอยู่เด้อพี่โจ
บ่ บ่ทันได้เตรียมบ่
เสื้อผ้าน้องใบบุญก็บ่ทันได้เตรียม บ่ทันหยังจักอย่าง
โอ้ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้เตรียมบ่หรือไง
อันว่าสิเตรียมอยู่ค่ะ แต่ก็บ่ทันได้มีเวลาเนาะ
เนาะ ก็ต้องเตรียม มันจะปกติมัน 9 เดือนคลอดบ่ หรือว่า 8 นะ 8
9 เดือนค่ะ เนาะ 9 เดือนคลอด
ก็เหลือเวลา
9 เดือนก็เหลือเวลาบ่โดนค่ะ เพราะว่าหมอนัดน้องแต้ววันที่ 16 พฤศจิกา หนูคิดว่าน่าดีบ่ดีย้านออกก่อนอยู่
<laughs> เนาะ
เพราะว่าลูกสองคนน่ะมีแต่ออกก่อนเป็นอาทิตย์พุ้นเนาะค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
โอ้ ก็ให้ขอ
ดีบ่ดีอาจจะเป็น แม่นค่ะ ดีบ่ดีอาจจะเป็นต้นเดือนพฤศจิกาก็ได้ ก็บ่แน่นอนเนาะ
เนาะ ขอให้คลอดง่ายๆ น้องแต้วเนาะ
ค่ะ คลอดง่ายๆ โอ้ย ดิ้นเก่งเก่งค่ะ ดิ้นเก่ง ถีบเฮาดิ้นเก่ง แข็งแรง
เนาะ โอ้ยเนาะ ก็เป็นยังว่า จ้ะ แม่ล่างออกมาแล้วบ่น้องแต้ว
จ้า เดี๋ยวถ่าแม่ล่างเนาะค่ะ เพิ่นย่างไปทางไหนแล้ววะหั่น
บ่ เพิ่นย่างมาแล้ว เพิ่นย่างไปไส
จ้ะ เดี๋ยวอันประมาณจักอัน 5 นาทีก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูให้แม่ล่างโทรกลับ เดี๋ยวให้แม่ล่างเพิ่นอันนี้ก่อน เพราะว่านี่กับแม่ล่างลาวอันไปอันเข้าห้องน้ำ น้องแต้วก็มาเสี่ยงลอตเตอรี่เด้นี่
มาเสี่ยงลอตเตอรี่ จ้ะ โอ้ยเนาะ ซั่นเนาะแต่เพราะว่าเพิ่นว่าเลขของคุณยายอะ
ค่ะ
ที่มาให้มื้อคืนนี่นะ ค่ะ เพิ่นว่ามาแล้ว เพิ่นว่า ค่ะ จะเป็นตัวใด
อ๋อ จ้ะ จ้ะ แม่น แม่น เพราะว่าเพิ่นฝันดีอยู่แม่ล่าง เดี๋ยวอัน ขอเวลาแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ
ได้ค่ะ ก็เดี๋ยวสิเอาเป็นอีกคลิปหนึ่ง ค่ะ ก็ให้เพิ่นอีกก็ได้น้องแต้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ จ้า จ้า ได้ค่ะพี่โจค่ะ
น้องแต้วอวยพรให้เอฟซีแหน่จ้ะ
จ้า หนูก็ขออวยพรให้เอฟซีเนาะค่ะ ให้สายบุญของแต้วและของแม่ล่างปู่อุดมของเฮา ให้มีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะ ให้เบิดหนี้เบิดสินเด้อ ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถ้ามีโชคมีลาภแล้วก็อย่าลืมน้องแต้วกับน้องใบบุญ
ค่ะ
พอได้เป็นค่านมค่าขนมให้น้องเฮา หรือว่าเป็นค่าเดินทางของน้องแต้วเนาะค่ะ
ค่ะ
ขนาดน้องแต้วท้องอยู่ปานใด น้องแต้วก็เดินสายเฮ็ดบุญ สร้างบุญสร้างกุศลให้เอฟซี เพื่อสิเป็น บอกตรงว่าเฮาเป็นสะพานบุญให้เอฟซีของเฮาเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ เด้อ เอฟซีเอ้ย ให้มีข่าวดีนำกัน
ค่ะ
บ่ว่าสิเป็นตัวเลขของน้องแต้ว หรือว่าของปู่อุดมของเฮา ขอให้แตกสามตัวตรง สองตัวตรงเด้อ
โอ้ย สาธุค่ะ ขอบคุณมากค่ะน้องแต้วค่ะ สำหรับแนวทางแบ่งปันให้เอฟซีแฟนช่องโจพารวย ให้คลอดง่ายๆ
จ้า
เฮงๆ มันๆ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องแต้วค่ะ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ ค่ะ
ค่ะ แนวทางน้องแต้วเนาะค่ะ แบ่งปันมา ก็ขอให้เอฟซีแฟนช่องคุณพ่อคุณแม่มีโชคมีลาภมีหมานเฮงๆ ปังๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แหน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยนำแน่ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามให้เป็นกระดิ่งแจ้งเตือนสีดำทั้งหมดจะได้ไม่พลาดเนาะค่ะ คลิปดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องทางรายการ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่กดไลค์กดแชร์ให้ ให้ถืกรางวัลที่ 1 เนาะค่ะ มื้อนี้หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยใบใดเป็นโชคเป็นลาภเป็นหมาน 3 โมงครึ่งถึง 4 โมงเย็นมื้อนี้ ขอให้ได้รับข่าวดีสู่ผู้สู่คน สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ